สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับผู้ติดตามทุกท่านพี่น้องมิตรรักแฟนเพลงแฟนหมอลำ ของลูกหลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินที่รักและเคารพสุขุทุกคนครับ มาพอกันในคลิปนี้กับบรรยากาศอยู่บริเวณหน้าเวทีของลูกหลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินครับ บรรยากาศตอนนี้ครับสิพาพี่น้องมาเบิงหรือมาชม ทางด้านหน้าเวทีครับ ทุกระบบ บ่ว่าสิเป็นฉากแสงสีเสียง นะครับหรือ sound and light และ ป้ายไฟนะครับตอนนี้ นี่ครับความสว่างไสวบังเกิดขึ้นแล้วครับพี่น้อง ป้ายเพชรลำเพลินนะครับ ใส่สีฟ้ากันครับนี่ แล้วก็ด้านหลังถัดนะครับก็เป็นป้าย หัวหน้าผู้นำทีมงานนะครับพรพิรดี แต่ว่ามื้อนี้ติดตั้งบ่ทันในท่านครับมื้ออื่น เต็มรูปแบบแน่นอนนะครับไฟป้าย ทุกป้ายครับ เรามาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม อยู่บริเวณ ด้านหน้าเวทีครับ นี่คือฤดูกาลแรกของลูกหลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลิน นะครับที่เป็นหมอลำ ตั้งขึ้นมาก็มาประมาณเกือบหกเดือนครับห้าเดือนกว่า ก็มี รูปแบบโชว์รูปแบบการแสดงแสงสีเสียง บ่ว่าสิเป็น นะครับ เบื้องหน้าเบื้องหลัง ที่เฮาได้เฮ็ดได้สร้างได้ทำขึ้น ฉะนั้นแล้วครับมื้อนี้ก็ถือว่า เป็นบรรยากาศด้านหน้าเวที นะครับ ที่ไทยบนเวทีให้พี่น้องได้เบิ่ง ได้ชม กับรูปแบบโชว์การแสดงกับคงสิเตรียมความพร้อมไว้อีก นะครับรูปแบบหนึ่ง แต่นี่คือ นะครับไทยบรรยากาศ ระบบบนเวที ครับ และก็ป้ายไฟครับ มื้ออื่นก็คงสิเป็นสเต็ปการออกแสงครับนี่มื้อนี้ขอเป็นสีขาวก่อน สีขาวออกโทนฟ้าเบาๆ แต่ว่าอยู่ในกล่องก็สิเป็นสีขาวครับ มื้ออื่นก็สิใส่ ติดเต็มๆครับหมอลำเพชรลำเพลิน บรรยากาศตอนนี้ครับ เมื่อนี้มาเปิดทำการแสดงอยู่บริเวณ นะครับ ถนนเสรีไทยหรือซอยเสรีไทย สี่สิบเอ็ด ครับ บรรยากาศดีครับ สถานที่กว้างขวาง เหมาะแก่การ เข้ามาเบิ่งมาชมครับ เตรียมงาน เต้าเอ็นไลครับ ตอนนี้ก็คงจะ เป็นการนะครับ sound check หรือทดสอบ test ระบบเสียงครับ ก่อนทำการแสดง ไปเป็นสันบนแล้วครับ ถือว่าเป็นการทัวร์ รอบที่สามนะครับของลูกหลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลิน นะครับแต่ว่าเป็นคิวกทมในรอบที่สองครับ ในการตั้งวงมาในรอบห้าเดือนกว่าครับ นี่คือ คิวนี่ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับตั้งทีมงานหมออ่า พระประแดงโปรโมชั่นนะครับที่ไว้วางใจกับทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินได้มานะครับสร้างสีสันได้มา เปิดทำการแสดงให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม นะครับ เป็นครั้งที่สองในกทมครับ พี่น้องได้เห็นหลายๆมุมหลายๆบรรยากาศครับ เอาขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับนะครับหลายๆคืนหลายๆงานที่ผ่านมาขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาชมบ่ว่าสิเป็นในกลุ่มเปิดและกลุ่มปิดแล้วก็ขอบคุณพี่น้องทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณพี่น้องทุกๆกำลังใจขอบคุณมิตรรักแฟนเพลงแฟนหมอลำขอบคุณพี่น้องที่ให้การสนับสนุน แล้วก็พี่น้องที่ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับ ถือว่าเป็นกำลังใจให้กับ นะครับทีมผู้บริหารให้คนทำงาน ให้กับลูกหลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินได้มีกำลังใจในการทำงาน นะครับ เมื่อนี้ก็ มาถ่ายบรรยากาศทางด้านหน้าเวทีหรือบนเวทีให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนะครับ ถือว่าเป็นฤดูกาลแรกครับ นี่คือเวทีในฤดูกาลแรกของลูกหลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลิน นะครับ เอาช่วงท้ายคลิปนี้ครับก็ขอบคุณพี่น้องที่เขามาชมบรรยากาศในคลิปนี้ครับขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อขอให้พี่น้องได้มีความสุขความเจริญเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆตลอดไปขอให้พี่น้องนะครับ จงมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองตลอดไป นะครับก็ถือว่าเป็นบรรยากาศในการถ่ายทำคลิปด้านหน้าเวที
เช็คเช็ค
ของ
ทดสอบ check one two check
การหมอลำเพชรลำเพลินนะครับในฤดูกาลแรก นะครับ สำหรับผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดเพชรลำเพลิน Official นะครับคลิปนี้ กะคงเสียไว้ซ้ำนี้ครับคลิปหน้า กะจังว่ากันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
Test ลง test โลหนึ่งสองสามสี่ อรุณหนึ่งสองสามเสียงจากเวทีทำการแสดงของสุดยอด คอนเสิร์ต หมอลำผลงานเด็ดเพชรลำเพลิน ถือโอกาสนี้กราบสวัสดีบรรดามิตรรักแฟนเพลงพี่น้องชาวกทม หรือว่าพี่น้อง ในเขตนี้ นะครับ บ่ว่าสิเป็นพี่น้องชาวอีสานบ้านเฮามาเหตุการณ์เหตุงานอยู่ในเขตระแวกแห่งนี้ครับพี่น้องนะครับ หรือว่าสิเป็นพี่น้อง ที่อยู่ในถิ่นนี้โดยกำเนิดเกิดกาย วันนี้ทีมงานเพชรลำเพลินครับ มีโอกาสนำผลงานทางด้านหน้าเวทีมาเยี่ยมเยียนถามข่าวบรรดามิตรรักแฟนเพลงพี่น้องชาวบ้านเรา ซึ่งก็ตรงกับวันเสาร์พอดีพอดีในสถานที่แห่งนี้ ฉะนั้นแล้วการมาครั้งนี้ บางท่าน ก็ ยัง ไม่รู้จักชื่อของเรานะครับเท่าที่ควร เพราะว่าส่วนมากแล้ว นะครับทีมงานของเรานั้น จะอยู่ในโลกโซเชียลนะครับไม่ค่อยได้มีโอกาสมาเปิดทำการแสดงให้ได้ชมกันเพราะว่าทีมงานของเราเพิ่งจะตั้งได้ห้าเดือนกว่า นะครับแต่กระแส ผลงาน นะครับชื่อเสียงพร้อมด้วยความพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างนั้นนะครับก็ ถือว่า อยู่ในอีกเกรดหนึ่งนะครับที่บรรดามิตรรักแฟนเพลงชมแล้วให้การยอมรับและให้การต้อนรับ ฉะนั้นวันนี้ ก็หวังแรงใจ นะครับจากพี่น้องนะครับในเขตละแวกแห่งนี้ของเราจะมาให้กำลังแรงใจและร่วมสนุกกัน ตามเอกลักษณ์ของเรานะครับตามมาตรฐานเวลาสากลของทีมงานของเรานั้น เราจะไม่รอให้ดึกให้ดื่นนะครับไม่รอกันจนถึงสองทุ่มสามทุ่มไม่ได้รอจนบรรดามิตรรักแฟนเพลงซื้อบัตรกันเข้ามานะครับเต็มหน้าเวทีหรือว่าล้นสังกะสี แต่เมื่อถึงเวลาแล้วเราเล่นเลยนะครับฉะนั้นแล้วเราต้องการที่อยากให้บรรดาท่านผู้ชมนั้นได้ดูกันเยอะๆตั้งแต่วินาทีแรกเริ่มต้นจนถึงวินาทีสุดท้าย ดูกันตั้งแต่ต้นรายการยันท้ายรายการว่าทีมงานเพชรลำเพลินวงนี้นะครับผลงานเป็นยังไงนะครับคุ้มค่ากับน้ำเงินและน้ำใจที่ท่านให้มาหรือเปล่านะครับฉะนั้นแล้วเราต้องพิสูจน์ด้วยสายหูสายตาเพื่อนบอกว่าสิบปากว่าบ่ทอตาเห็นสิบตาเห็นกับบ่ทอมือค่ำดำหรือแหล่มันอยู่ในผ่าเพื่อนสตัวนะครับฉะนั้นแล้วครับพี่น้องครับตอนนี้นะครับก็ ถึงเวลานะครับที่เราจะนำความสุขให้บรรดามิตรรักแฟนเพลงได้สัมผัสกันอยู่ภายรอบนอกซื้อบัตรเลยนะครับอยู่ภายรอบนอกซื้อบัตรเลยนะครับแล้วเราจะเล่นแบบ รวดเดียวนะครับตั้งแต่เปิดจนถึงปิดนะครับฉะนั้นแล้วบรรดามิตรรักแฟนเพลงครับอยู่ทางด้านหน้าเวทีมาถึงกันแล้วตอนนี้เรียนเชิญนะครับ อ่ามานั่งทางด้านหน้าเวทีหรือท่านที่อยู่ภายรอบนอกซื้อบัตรจองตั๋วเข้าสู่ภายในเราจะเริ่มกันสามผลงานเพลงเป็นการทดสอบระบบเสียงทุกเส้นเสียงทุกเส้นสายนะครับให้เข้ากันนะครับคละเคล้าเข้ากันให้สนุกหรือว่า ให้ม่วนซื่นที่สุดนะครับให้ราบรื่นเราฟังผลงานเพลงนะครับสามผลงานเพลงนะครับหลังจากนั้นการแสดงจะเริ่มเลยนะครับสำหรับในกลุ่มเปิดลำเป็นเรื่อง